นิวเชฟเข้าใหม่โฉมปี สองพันสิบเก้า งวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท บัตรใบเดียว เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วปอดสีแดงแรงฤทธิ์โคตรหล่อเลยครับ แม็กใหม่ยางใหม่ ชุดสีร้อยเปอร์เซ็นต์รถไม่มีริ้ว ไม่มีรอย กับเลขไมล์น้อยๆ สามหมื่นโล มักบ่จ้า เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอามักอยู่
มักอยู่ ให้ฟรีบ่
ให้ฟรีแล้วให้ฟรีดาวจ้าพ่อจ้าแม่จ้าเบิ่งเอาแต่คงตะเข็บเดิมหมดครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด พี่เอาฟังเสียงมันต้องฟังเสียง
ฟังเสียงหน่อยไหม
ฟังจากท่อแล้วมันเล่าขนาดนี้บ่ฟังบ่ได้แล้ว โชว์ เหยียบเราเป็นตะนายได้ดังดังโอ้โหกระบะไลเนอร์เดิมๆครับผมรถไม่มีริ้วไม่มีรอยรถไม่เคยบรรทุกของหนักออกรถกระจกศูนย์บาทฟรีดาวใช้บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยสกิดมาเลยจ้า จบศูนย์บาทปีแรกผ่อน ห้าพัน หลังจากนั้นงวดผ่อน แปดพัน บาทครับมาดูห้องเครื่องครับหัวใจหลักของรถครับนะอาร์ตงามเฮงครับอ่าเชฟของแท้ของจริงนะครับสังเกตง่ายๆเม็ดอาร์ตต้องมีสี่จุดถ้ามีห้าจุดเป็นเชฟปลอมครับผมนะ
เรามีสามจุดเหรอ
ถ้ามีสามจุดปลอมแท้แน่นอนต้องมีสี่จุดเท่านั้นนะครับผมทั้งสองฝั่งครับผมออกรถจบศูนย์บาทเสี่ยยะจัดให้ถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดกับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดกับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องลำลำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านแชร์ไปนะครับพี่น้องจบศูนย์บาทเสี่ยยะจัดให้แจ๋ว